สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้มาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เราไม่ได้พูดคุยกันนานกับเรื่องราวของซีรีส์จีนวันนี้ผมจะมาพูดคุยกับแฟนๆซีรีส์จีนครับเกี่ยวกับเรื่องราวซีรีส์ที่น่าสนใจเรื่องล่าสุดนะครับชื่อเรื่องว่าทาสปีศาจ The Blue Whisper ซึ่งได้ปล่อยภาพโปสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนักแสดงนำนั่นก็คือตีลี่เหลือป่าและก็เหลินเจียหลุนตีลี่เหลือป่าแน่นอนครับทุกคนรู้จักเขาที่โด่งดังมากๆก็จะเป็นบทไปเฟิงจิวจากลิขิตรักเหนือเขนยนะครับแล้วก็ป่าท้อสิบลีด้วยผมก็รู้จักนางจากที่นั่นเหมือนกันนะทุกคนต่างมาในที่เดียวกันแต่สำหรับเหลินเจียหลุนแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักเขามานานแล้วจากหลายๆช่องทางนะหรือรู้จักกันเป็นอย่างดีกับใต้เท้าลู่อี้จากองครักษ์เสื้อแพรนะครับแต่ผมอ่ะยังไม่ได้ดูนะสำหรับองครักษ์เสื้อแพรแต่ว่าผมรู้จักเขาจากซีรีส์ลิขิตรักนางพญางูขาวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกแล้วทีเนี้ยทั้งคู่มาประกบกันครับทั้งตีลี่เหลือป่าแล้วก็เหลินเจียหลุนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากทั้งหล่อสวยน่ารักปนอยู่ด้วยกันในคนสองคนนี้นะครับเดี๋ยวเคมีได้ด้วยซึ่งในเรื่องย่อของทาสปีศาจนี้นะครับจะเป็นการเล่าเรื่องของฉางอี้ครับปีศาจเงือกสุดหล่อเขาถูกจับมาเป็นทาสรับใช้ครับแต่ก่อนที่จะเป็นได้นั้นต้องทำให้เงือกหนุ่มคนนี้มีความเชื่องงานนี้จึงไปตกอยู่ที่จี้อินเหอผู้พิทักษ์กฎซ้ายของหุบเขาบัญชาปีศาจครับที่ต้องฝึกฝนเขาให้มีความเชื่องครับโดยมีข้อปรารถนาอยู่สามประการนั่นคือ หนึ่ง พูดจาภาษามนุษย์ให้ได้ สอง ก็คือการเปลี่ยนหางกลายเป็นขา สาม ก็คือเขาต้องจงรักภักดีต่อเจ้านายโดยไม่มีข้อแม้แหมแค่ฟังแค่นี้ก็เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าดูแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพการเปิดกล้องซีรีส์เรื่องนี้กันดีกว่านี่ครับเราก็จะเห็นพระเอกของเรื่องเลยนะครับแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายเรียกได้ว่าก็รอคอยติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของตีลี่เลอป่าแล้วก็ทางด้านเหลินเจรุนด้วยนะครับเมื่อเปิดกล้องไปแล้วอีกไม่กี่อึดใจเราจะได้ดูกันแต่ตอนนี้แอดยังดูนางโจรไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นตามคิวเนี่ยต้องโอ้โหยาวนานเลยนะครับเดี๋ยวจะไปต่อที่หมาป่าจอมราชันเนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจซึ่งเป็นซีรีส์ที่พระรองเสี่ยวจ้านนี่โดดเด่นมากเลยนะครับอ่านั่นก็คือเรื่องราวที่มาพูดคุยกับแฟนๆซีรีส์จีนในวันนี้นะครับหากคุณชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียของเราด้วยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ